ขอมือหน่อย
สเกลเคยเข้าไปข้างในหน่อย ขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือสเกลไม่ขอมือใกล้หน่อยสเกลเนี่ยหนูหนูไม่ใกล้อย่างเงี้ยขอมือก่อนเออพึ่งเอาไม้ขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือ ขอมือ
ต้องพร้อม
ขอมือก่อน
ไม่ได้เราต้องให้ขนมถือขนมด้วย
เอา ลืมไป
ขอมือก่อน ไม่เห่าหยุดเห่า
ต้องถือขนมด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอมือก่อน
ต้องเอาขนม
เอามือ
อ่ะหนูขนมให้ใกล้เลยหนูป้อนขนมเลยขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือขอมือ มือก่อน มือกันนี่เอาขนมให้เลย หนูป้อนเลย ไม่ต้องกลัว
คือมากิน
หนูยื่นอย่างนี้สิ จับยื่นยื่นสมองอย่างนี้ยื่น ไม่ไม่ไม่โดนหนูหรอก ลุงจับอยู่นั่งลง ซูโม่นั่งลง นั่งลงก่อน
พี่โม่ไม่ทำน้องอะลูก
สเกลถอย